สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าครับ กำลังเดินออกข้างนอกครับผม พอดี ฟาร์มข้างๆก็โทรตามมอเตอร์ไม่ทำงาน กำลังนอนเลยวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับ น้ำก็แห้งแล้วล่ะ แต่ก็เดินลุยครับ เดินไปเครื่องมือที่รถแล้วก็รถด้วย กลับไป กะว่าจะตื่นสายๆสักหน่อย เช้านี้ก็ เหมือนจะ มีฝนครับฟ้าครึ้มๆ ตอนนี้ 6:40 น.ครับผมแต่ถามว่าตื่นนานไหมตื่นตั้งแต่ตี 4:30ละ แต่ก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ก็พักผ่อนครับกะว่าสัก7 โมง ก็ลุก น้องตามก็เลยต้องไปดูให้เขาหน่อย เดี๋ยวขากลับมาไม่เดินละเอารถลุยแล้ว ไม่ไหวขี้เกียจครับเดินไกล เอารถเข้ามาจะได้ล้างอะไรด้วย เดี๋ยวสายก็ต้องออกอีกครับผมออกไป ทำธุระในอำเภอสักนิดนึงเมื่อวานว่าจะแวะแล้วไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยน ล้อหลังยางหลังและเสือดำมาแล้วก็ชุบอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยรีบกลับมานัดก่อนมาตลาดซื้อข้าวครับเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวลูกเลิกเรียนแล้วพอดีกลับมาทัน เมื่อวานไป เช็คไฟที่แถวแยกวชิระครับแถวหน้าแถวโรงพยาบาลวชิระ แยกพิชัยก็ แป๊บเดียวครับไปดูหน้างานไว้ น่าจะหลังปีใหม่ครับ หลังปีใหม่จะได้ทำครับนัดกับเจ้าของบ้าน นะครับคุณปู่ไว้ เขากลับจากเมืองนอกก่อนครับจะให้เขาไปทำเปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรให้ครับโอเค เขาได้มีงานครับบ้านหลังนั้น กลับมาก็แวะไป สะพานใหม่ครับเปลี่ยนปลั๊กให้เจ้าของบ้าน ที่ไปทำบ้านให้ที่สายหยุด ชุดหนึ่งครับไฟมันช็อต เปลี่ยนปลั๊กให้เฉยๆมีแดดออกมาอยู่นิดนึงข้างหลัง แวะมา เมื่อวานก็ ซื้อหมวกกันน็อกใบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนยาง เปลี่ยนล้อหลัง โอเคครับอยากได้นานแล้วหมวกกันน็อกเพราะใบที่ใส่อยู่นะ ตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กยังไม่เกิดครับ ก็ถ้ารับรวมก็ประมาณ15 ปีครับใส่ใบนั้นมาแล้วก็ซื้อใบใหม่ ซื้อมาอีกใบหนึ่งสำรอง เดี๋ยวใบเก่าจะลอง modify ดู จะเอาฟองน้ำยัดยัดยัดแปะๆให้มัน รังนกนอนตรงนี้ ให้มันแบบให้มันเหมือนของใหม่ให้เป็นฟองเสริมฟองน้ำให้มันหนาๆดูว่าจะได้ไหม นั่งเล่นๆลองทำดู modify หมอกดู แล้วก็จะไปหาซื้อชิวหน้า มาใส่ก็น่าจะโอเคอยู่ มาถึงแล้ว รถก็จอดอยู่ในโน่น บรรยากาศเช้าๆฝนน่าจะตกนะ มีพระอาทิตย์ขึ้นนิดเดียว เดินออกมานี่ก็ประมาณสัก400เมตรครับ400กับ500เมตร เอารถ เดินเข้าบ้าน240ประมาณ500เมตร ฟาร์มก็จะอยู่ตรงโน้นครับ แต่ต้องอ้อมถนนไป ฟาร์มก๊อบไก่ครับ ถ้าเดินตัดทุ่งข้างหลังก็ ห่างกันนิดเดียว กับที่พ่อที่ลุงบัตร นั่งนก พ่อออกกำลังจะทำสวนผักใหม่ ต้นสาเก ตักปี๊บครับนี่ต้นพยุงต้นใหญ่นนต้นนนต้นมะกอก อันนี้ต้นพยุงต้นปีบมาแล้ว อีหน้าแดน มันดันตูดใช้ตูดอย่ามึง นั่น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  นั่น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  นั่นนั่นไอตัวดำนี่ดีป่ะ เออกูทั้งสองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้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  แหม มันต้องเจอขู่ กับก็มาถึง ฟาร์มนะครับถึงบ่อแล้ว กังหันน้ำตัวนี้มันตีไม่ได้ครับมันหนืด เปิดมอเตอร์ขึ้นแล้วมันหนืดนะจะหนืดตัว เฟืองกังหันนี่แหละไม่ขยับเลยหมุนไม่ไปเลยมอเตอร์ มันน่าจะ ซีลรั่วแล้วก็น้ำมัน รถบิณฑบาตฮะ ไปโน่นละ เสียงนี้ให้ลั่นทุ่งเลยบอกให้รู้ว่า อาตมามาแล้ว มันไฟไม่เป็นไรเป็นที่มอเตอร์มันไม่ใช่มอเตอร์มันเป็นที่ตัวเฟืองตัวขับ เอ๊ะไปดูแล้วไฟมันมาไม่ครบ มันไม่น่าจะใช่ แต่มันไม่เห็นมันเปิดตัวอื่นเลยเนาะมันเนี่ย โอ้ย ออกครบนะ มอเตอร์ไม่มีปัญหา มีปัญหาตัวล่างเราต้องดึงดู ก็รื้อสายพานออกครับ ให้ตัวปั่น ตัวกังหันตีน้ำ โอเคครับ หมุนได้ แต่มอเตอร์นี่เน็ตเยอะนะครับ ไม่ขยับเลย ต้องถอดมอเตอร์ตัวนี้ จะยกมอเตอร์ใน ตัวข้างในครับมาเปลี่ยน ไม่ตีไม่ได้ครับ เลี้ยงกุ้งครับ บ่อกุ้ง เดี๋ยว ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวกุ้งน็อก เปลี่ยนมาดูไรนาสวนผสมข้าหน่อยสิ โหยอดผักบุ้งกำลังอวบ ฉีดยาหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะฉีดยา มะนาว เนี่ยมะนาวกับไก่มัน ก็มีพอได้อยู่แคงเกอร์ครับ ใบเป็นแคงเกอร์ นี่ฟัก เขียว 1 2 3 4 5 6 7 เน่าก็มี 8 9 10 ลูก ฟักเน่า 10 ลูก ไก่ไม่ค่อยลงเยอะเท่าไหร่ครับทุกวันนี้ไก่มันราคามันไม่ค่อยไอ้นี่ เรานี่ว่าง เราโน้นน่าจะมี เว้นสลักครับแต่ก่อนเลี้ยงเยอะครับเป็นหมื่น แล้วหนึ่ง 4,000 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่จะลงแต่นี่เรานี้น่าจะ ไม่ลงแล้วเห็นหรือ กรงครอบขึ้นข้างบนแล้ว กรงข้างล่าง แต่มีเราโน้นเลี้ยงให้เป็นอาหารปลานั้นครับเป็นคลิปเอา อาหารไก่ครับ ที่มันหล่นลงไปก็เป็นอาหารปลาไม่เสียแล้วก็ขี้ไก่อีกเป็นอาหารปลา ดูผักบุ้งในบ่อมีการฉีดยานะมียอดเต่งๆทั้งนั้นเลย รอบยาเลยครับใส่ผักบุ้ง กำ5 บาท10 บาท มียอดสวยๆครับนั่นกับผักบุ้งแก้วเลย แล้วก็รอน้องมันครับ รอน้องเอามอเตอร์มาเปลี่ยนกันดูเช็คดูเช็คไฟเช็คอะไรให้เขากัน โอ้สภาพ กระแต แต้แวด แล้วก็นกน้ำลงมากินกุ้งครับมันต้องดักอย่างนี้ครับตะข่ายไม่งั้นไม่ไหวครับ ไม่เหลือ จริงๆไม่น่าติดกระแตแต้แวดนะน่าจะบินโฉบกินน้ำป่ะกระแตแต้แวดมันไม่น่าลงกินกุ้ง ไม่เคยเห็นมันลงกินแต่เป็นว่านกกระยาง นกกระยางมั่งนกกระน้ำ ไอ้พวกเป็นศัตรูกินกุ้งกินปลาเล็ก ต้องมี ตะข่ายแล้วก็เอ็นครับเอ็นผูกเส้นสายสีแดงๆเนี่ยเป็นเส้นที่ นกมันติดนะก็คือ เอ็นผูกเบ็ดครับ บินลงมาแล้วมันโฉบผ่านเบ็ดปุ๊บเบ็ดเกี่ยว เมื่ออยู่โน่นถัดไปเขียวๆโน่นของป้าอ้อครับข้างหลังเดินเข้ามา บ้านทองประดิษฐ์ โอ้แถวนี้ ฟักดกมากเลยเนี่ยปลูกตามคันบ่อ มีลูกโตๆครับ โอ้ ฟักทั้งนั้นเลย ได้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33อย่างเงี้ย มีลูกใหญ่ๆลูกจะโตเป่งๆนะนี่ ไม่มีนะ34 35 36 37 38 39 40 41 2 3 4 4 4 5 4 6 46 47เกือบ50ลูก โอ้มีแต่ลูกเบิ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลย50ด้วย8 9 50นี่อย่างนี้ก็มี ปลูกก็อย่างนี้ครับมีพื้นที่ครับก็ ปลูกก็ได้กินเนาะ ปลูกก็ถือปลูกทิ้งปลูกขว้างแต่ดู คือ ปลูกคุมหญ้าไว้ก่อนพอดีทีนี้ใบมันเหี่ยวแล้วมันจะตายแล้วก็ หญ้ามันขึ้นแซมครับพอดี เก็บผลผลิตเสร็จทุกอย่างเถามันตายหมดเก็บหมดก็ฉีดหญ้าได้เลย ก็จะเตียนครับก็โอเค เดี๋ยวรอบหน้าฉีดยาเตียนก็ปลูกใหม่ครับ มันอย่างว่ามันใกล้น้ำทำอะไรก็ได้ขอไม่มีหญ้าอย่างเดียว ปลูกใหม่ฉีดใหม่ก็ มีฟักกับฟักทอง ฟักเขียวกับฟักทอง ฟักหอม คนพื้นที่ดั้งเดิมครับเขามีที่มีทาง แต่ก่อนแถวนี้ก็ทำนาครับ แล้วหลังมาก็คือนิยมกันเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาบ่อปลาเลี้ยงไก่ไม่ทำนาแล้วค่าตกต่ำครับ แต่จริงๆถ้าทำนานี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อาจจะ100 ไร่ก็ได้ตรงนี้ ไม่ถึงก็น้อยๆไป ไปเย็นโน้นครับไกลๆเร็วนั่น สองฝั่งข้างทางก็น่าจะประมาณสักนี้ก็ได้มาสัก80 เมตรได้ หรือ100 เมตรเมตรถ้าหน้าต้นถ้าหน้าตัดประมาณ200 กว่าเมตรนี่ก็ น่าจะได้ครับเข้าไปก็เกือบกิโล ก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับเปลี่ยนยกชุดก็ตีได้แล้วครับแต่มันหนืดเนี่ยมอเตอร์3แรงครับมันรับกังหันไม่ไหวกลางได้ชุดเดียวแต่2ชุดมันเลยหนืด แน่นอนว่าจะเปลี่ยนเป็น5แรงตอนนี้3แรง ตีเอาก่อน ถ้างัดออกก็ไม่งัดแต่ไปแต่มอเตอร์
ไอ้ไม่
ไม่งัดไปแต่มอเตอร์
เดี๋ยวเอาไปบ้านอย่างเงี้ยมอเตอร์เขา
อ๋อแล้วก็แบกตัวนั้นกลับมาอีก <laughs> เอาไปงัดที่บ้านก็ดีมันนั่งอยู่นี่มัน
งานที่บ้านเลยเดี๋ยวเปลี่ยนมอเตอร์เลย
ร้อน
เปลี่ยนมอเตอร์เอา
ใช่ถ้างัดมอเตอร์ตัวนี้ออกก็ยกเซตเก่ามันมาใส่อะ
อ่า
เปลี่ยนมอเตอร์ยกเซตเก่ามาใส่ ครับผมวันนี้ก็ นอนพักผ่อนครับอยู่หลังบ้านแดดไล่และเที่ยงกว่า ตื่นแต่เช้า บรรยากาศดีอยู่แต่แดดไล่ซะแล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวนิดเดียวก็ไป ดู มอเตอร์น้ำให้น้องมันเสร็จก็กลับมาบ้านครับก็พักผ่อนตามอัธยาศัยทั่วไปครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ